อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน 45 เล่ม เล่มที่ 1 พระวินัยปิฎก มหาวิภังค์ 1 ลำดับที่ 40 คลิป EP 40 คันธจักร มีเจตนาอย่างเดียวเป็นมูล วงเล็บ 1 คันธจักร แปลว่า เวียนขาดตอนหรือหมุนขาดตอน 1 สุกวิสักทิสิกขาบท บทภาชินี พันธจักร มีเจตนาอย่างเดียวเป็นมูล หมวดที่ 1 241 ภิกษุจงใจพยายามเพื่อทำความสุข เพื่อและเพื่อเป็นยา น้ำ อสุจิเคลื่อน ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ภิกษุจงใจพยายามเพื่อความสุขและเพื่อเป็นทาน เพื่อทำความสุขและเพื่อเป็นบุญ เพื่อเป็นความสุขและเพื่อบูชายัญ เพื่อเป็นความสุขและเพื่อจะไปสวรรค์ เพื่อความสุขและเพื่อสืบพันธุ์ เพื่อความสุขและเพื่อทดลอง ภิกษุจงใจพยายามเพื่อความสุขและเพื่อความสนุก ทำให้น้ำอสุจิเคลื่อน ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ภิกษุจงใจพยายามเพื่อความสุขและเพื่อความหายโรค น้ำอสุจิเคลื่อน ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ มีเจตนาอย่างเดียวเป็นมูล หมวดที่ 2 242 ภิกษุจงใจพยายาม เพื่อให้เป็นยาและเพื่อเป็นทาน ทำน้ำอสุจิเคลื่อน ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ภิกษุจงใจพยายามเพื่อเป็นยาและเพื่อเป็นบุญ เพื่อเป็นยาและเพื่อบูชายัญ เพื่อเป็นยาและเพื่อจะไปสวรรค์ เพื่อเป็นยาและเพื่อสืบพันธุ์ เพื่อเป็นยาและเพื่อทดลอง ภิกษุจงใจพยายามเพื่อเป็นยาและเพื่อความสนุก ทำให้น้ำอสุจิเคลื่อน ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ภิกษุจงใจพยายามเพื่อเป็นยาและเพื่อเป็นความหายโรค ภิกษุจงใจพยายามเพื่อเป็นยาและเพื่อความสุขนะให้น้ำอสุจิเคลื่อน ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ มีเจตนาอย่างเดียวเป็นมูล หมวดที่ 3 ภิกษุจงใจพยายาม เพื่อเป็นทานและเพื่อเป็นบุญ ทำน้ำอสุจิเคลื่อน ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ วงเล็บ 1 พันธจักรแปลว่าเวียนหรือหมุน เนื่องถึงกัน ภิกษุจงใจพยายาม เพื่อเป็นทานและเพื่อบูชายัญ เพื่อเป็นทานและเพื่อจะไปสวรรค์ เพื่อเป็นทานและเพื่อสืบพันธุ์ เพื่อเป็นทานและเพื่อทดลอง ภิกษุจงใจพยายามเพื่อเป็นทานและเพื่อความสนุก ทำให้น้ำอสุจิเคลื่อน ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ภิกษุจงใจพยายามเพื่อเป็นทานและเพื่อความหายโรค ภิกษุจงใจพยายามเพื่อเป็นทานและเพื่อความสุข เพื่อเป็นทานและเพื่อเป็นยา ทำให้น้ำอสุจิเคลื่อนต้องอาบัติสังฆาทิเศษ มีเจตนาอย่างเดียวเป็นมูล หมวดที่ 4 ภิกษุจงใจพยายามเพื่อเป็นบุญและเพื่อบูชายัญ ทำน้ำอสุจิเคลื่อน ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ภิกษุจงใจ พยายามเพื่อเป็นบุญและ เพื่อจะไปสวรรค์ เพื่อเป็นบุญและ เพื่อสืบพันธุ์ เพื่อเป็นบุญและเพื่อทดลอง ภิกษุจงใจพยายามเพื่อเป็นบุญและเพื่อความสนุก ทำน้ำอสุจิให้เคลื่อน ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ภิกษุจงใจพยายามเพื่อเป็นบุญและเพื่อความหายโรค เพื่อเป็นบุญและเพื่อความสุข เพื่อเป็นบุญและเพื่อเป็นยา ภิกษุจงใจพยายามเพื่อเป็นบุญและเพื่อเป็นทาน ทำน้ำอสุจิให้เคลื่อน ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ มีเจตนาอย่างเดียวเป็นมูล หมวดที่ 5 ภิกษุจงใจพยายามเพื่อบูชายัญ และเพื่อจะไปสวรรค์ น้ำอสุจิเคลื่อน ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ภิกษุจงใจพยายามเพื่อบูชายัญและเพื่อสืบพันธุ์ เพื่อบูชายัญและเพื่อทดลอง ภิกษุจงใจพยายามเพื่อบูชายัญและเพื่อความสนุก น้ำอสุจิให้เคลื่อน ต้องอาบัติสังฆาทิเสส ภิกษุจงใจพยายามเพื่อบูชายัญและเพื่อความหายโรค ภิกษุเพื่อบูชายัญเพื่อความสุข เพื่อบูชายัญและเพื่อเป็นยา เพื่อบูชายัญและเพื่อเป็นทาน ภิกษุจงใจเพื่อบูชายัญและเพื่อเป็นบุญ ทำน้ำอสุจิให้เคลื่อน ต้องอาบัติสังฆาทิเสส 1. สุก วิสัทธิสิกขาบท บทภาชนี มีเจตนาอย่างเดียวเป็นมูล หมวดที่ 6 ภิกษุจงใจพยายามเพื่อจะไปสวรรค์และเพื่อสืบพันธุ์ เพื่อจะไปสวรรค์และเพื่อทดลอง ภิกษุจงใจพยายามเพื่อจะไปสวรรค์และเพื่อความสุข ทำน้ำอสุจิให้เคลื่อน ต้องอาบัติสังฆาทิเสส ภิกษุจงใจพยายามเพื่อจะไปสวรรค์และเพื่อความหายโรค เพื่อจะไปสวรรค์และเพื่อความสุข เพื่อจะไปสวรรค์และเพื่อเป็นยา เพื่อจะไปสวรรค์และเพื่อเป็นทาน เพื่อจะไปสวรรค์และเพื่อเป็นบุญ ภิกษุจงใจพยายามเพื่อจะไปสวรรค์และบูชายัญ ทำน้ำอสุจิให้เคลื่อน ต้องอาบัติสังฆาทิเสส มีเจตนาอย่างเดียวเป็นมูล หมวดที่ 7 ภิกษุจงใจพยายามเพื่อสืบพันธุ์และเพื่อทดลอง เพื่อสืบพันธุ์และเพื่อความสนุก ทำน้ำอสุจิให้เคลื่อน ต้องอาบัติสังฆาทิเสส ภิกษุจงใจพยายาม เพื่อสืบพันธุ์และเพื่อหายโรค เพื่อสืบพันธุ์และเพื่อความสุข เพื่อสืบพันธุ์และเพื่อเป็นยา เพื่อสืบพันธุ์และเพื่อเป็นทาน เพื่อสืบพันธุ์และเพื่อเป็นบุญ เพื่อสืบพันธุ์และเพื่อบูชายัญ ภิกษุจงใจพยายามเพื่อสืบพันธุ์และเพื่อจะไปสวรรค์ ทำน้ำอสุจิให้เคลื่อน ต้อง อาบัติสังฆาทิเสส มีเจตนาอย่างเดียวเป็นมูล หมวดที่ 8 ภิกษุจงใจพยายามเพื่อทดลองและเพื่อความสนุก น้ำอสุจิเคลื่อนต้องอาบัติสังฆาทิเสส ภิกษุจงใจพยายามเพื่อทดลองและเพื่อความหายโรค เพื่อทดลองและเพื่อความสุข เพื่อทดลองและเพื่อเป็นยา เพื่อทดลองและเพื่อเป็นทาน เพื่อทดลองและเพื่อเป็นบุญ เพื่อทดลองเพื่อบูชายัญ เพื่อทดลองและเพื่อจะไปสวรรค์ ภิกษุจงใจพยายามเพื่อทดลองและสืบพันธุ์ น้ำอสุจิให้เคลื่อน จะต้อง อาบัติสังฆาทิเสส มีเจตนาอย่างเดียวเป็นมูลหมวดที่ 9 ภิกษุจงใจพยายามเพื่อความสนุกและเพื่อความหายโรค น้ำอสุจิให้เคลื่อน ต้องอาบัติสังฆาทิเสส ภิกษุจงใจพยายามเพื่อความสนุกและเพื่อความสุขและเพื่อความสนุกและเพื่อเป็นยา เพื่อความสนุกและเพื่อเป็นทานและเพื่อความสนุกและเพื่อเป็นบุญ เพื่อความสนุกและเพื่อบูชายัญ เพื่อความสนุกและเพื่อจะไปสวรรค์ เพื่อความสนุกและ เพื่อสืบพันธุ์ ภิกษุจงใจพยายามเพื่อความสนุกและเพื่อทดลอง น้ำอสุจิให้เคลื่อนต้องอาบัติสังฆาทิเสส พันธจักร มีเจตนาอย่างเดียวเป็นมูลจบ ขันธจักรมีเจตนาสองอย่างเป็นมูล ภิกษุจงใจพยายามเพื่อความหายโรคเพื่อความสุขและเพื่อเป็นยา น้ำอสุจิให้เคลื่อนต้องอาบัติสังฆาทิเสส ภิกษุจงใจพยายามเพื่อให้หายโรคเพื่อความสุขและเพื่อความสนุกทำน้ำอสุจิให้เคลื่อนต้องอาบัติสังฆาทุเสส ขันธจักรมีเจตนาสองอย่างเป็นมูลจบ พันธจักร มีเจตนาสองอย่างเป็นมูลหมวดที่หนึ่งภิกษุจงใจพยายามเพื่อความสุขเพื่อเป็นยาเพื่อเป็นทานทำน้ำอสุจิเคลื่อนต้องอาบัติสังฆาทิเสส ภิกษุจงใจพยายามเพื่อความสุขเพื่อเป็นยาและเพื่อความสนุกภิกษุจงใจพยายามเพื่อความสุขเพื่อเป็นยา และเพื่อหายโรคทำน้ำอสุจิเคลื่อน ต้องอาบัติสังฆาทิเสส พันธจักร มีเจตนาสองอย่างเป็นมูลย่อไว้แล้ว 1. สุกวิสัชทิสิกขาบท บทภาชินี 2. มีเจตนาสองอย่างเป็นมูล ภิกษุจงใจพยายามเพื่อทดลอง เพื่อความสนุก เพื่อความหายโรค ทำน้ำอสุจิเคลื่อน ต้องอาบัติสังฆาทิเสส ภิกษุจงใจพยายามทดลอง เพื่อความสนุก และเพื่อสืบพันธุ์ น้ำอสุจิให้เคลื่อน ต้องอาบัติสังฆาทิเสส พันธจักร มีเจตนาสองอย่างเป็นมูลจบ พันธจักรติมูลกะในก็ดี จตุมูลกะในก็ดี ปัญจมูลกะในก็ดี ชมูลกะในก็ดี สัตตมูลกะในก็ดี อัฏฐมูลกะในก็ดี นวมูลกะในก็ดี บัณฑิต พึง ตั้งขยายให้เหมือนกัน คำที่ว่า จะกล่าวต่อไป เป็นพันธจักรสัพพมูลกนัย สัพพมูลกนัย 243 ภิกษุจงใจพยายาม เพื่อความหายโรค เพื่อความสุข เพื่อเป็นยา เพื่อเป็นทาน เพื่อเป็นบุญ เพื่อบูชายัญ เพื่อจะไปสวรรค์ เพื่อสืบพันธุ์ เพื่อทดลอง เพื่อความสนุก ทำน้ำอสุจิให้เคลื่อน ต้องอาบัติสังฆาทิเสส สัพพมูลกนัยจบ ขันธจักร มีวัตถุประสงค์อย่างเดียวเป็นมูล 244 ภิกษุจงใจพยายามทำน้ำอสุจิสีเขียวและสีเหลือง เคลื่อน ต้องอาบัติ สังฆาทิเสส ภิกษุจงใจพยายามทำน้ำอสุจิสีเขียวและสีแดง น้ำอสุจิสีเขียวและสีขาว น้ำอสุจิสีเขียวและสีเหลืองเหมือนเปรียง สีเหมือนเปรียง น้ำอสุจิสีเขียวและสีเหมือนน้ำท่า น้ำอสุจิสีเขียวและสีเหมือนน้ำมัน น้ำอสุจิสีเขียวและสีเหมือนนมสด น้ำอสุจิสีเขียวและสีเหมือนนมสด ภิกษุจงใจพยายามทำน้ำอสุจิสีเขียวและสีเหมือนเนยใส ให้เคลื่อนต้องอาบัติสังฆาทิเสส ขันธจักรมีวัตถุประสงค์อย่างเดียวเป็นมูลจบ พันธจักรแห่งเอกมูลกนัย 245 ภิกษุจงใจพยายามทำน้ำอสุจิสีเหลืองและสีแดงให้เคลื่อน ต้องอาบัติสังฆาทิเสส ภิกษุจงใจพยายามทำน้ำอสุจิสีเหลืองและสีขาว ทำน้ำอสุจิสีเหลืองและสีเหมือนเปรียง ทำน้ำอสุจิสีเหลืองและสีเหมือนน้ำท่า น้ำอสุจิสีเหลืองและสีเหมือนน้ำมัน ทำน้ำอสุจิสีเหลืองและสีเหมือนนมสด ทำน้ำอสุจิสีเหลืองและสีเหมือนนมส้ม ภิกษุจงใจพยายามทำน้ำอสุจิสีเหลืองและสีเหมือนเนยใสให้เคลื่อน ต้องอาบัติสังฆาทิเสส ภิกษุจงใจพยายามทำน้ำอสุจิสีเหลืองและสีเขียว ต้องอาบัติสังฆาทิเสส พันธจักรแห่งเอกมูลกนัยจบ พันธจักรมีวัตถุประสงค์อย่างเดียวเป็นมูล หมวดที่ 1 246 ภิกษุจงใจพยายามทำน้ำอสุจิสีแดง และสีขาวให้เคลื่อน ต้องอาบัติสังฆาทิเสส ภิกษุจงใจพยายามทำน้ำอสุจิสีแดงและสีเหมือนเปรียง ทำน้ำอสุจิสีแดงและทำน้ำสีเหมือน น้ำท่า ทำน้ำอสุจิสีแดงและสีเหมือนน้ำมัน ทำน้ำอสุจิสีแดงและสีเหมือนนมสด ทำน้ำอสุจิสีแดงและสีเหมือนนมส้ม ภิกษุจงใจพยายามทำน้ำอสุจิสีแดงและสีเหมือนเนยใสให้เคลื่อน ต้องอาบัติสังฆาทิเสส ภิกษุจงใจพยายามทำน้ำอสุจิสีแดงและสีเขียว ภิกษุจงใจพยายามทำน้ำอสุจิสีแดงและสีเหลืองให้เคลื่อน ต้องอาบัติสังฆาทิเสส มีวัตถุประสงค์อย่างเดียวเป็นมูล หมวดที่ 2 ภิกษุจงใจพยายามทำน้ำอสุจิสีขาวและสีเหมือนเปรียง น้ำอสุจิสีเขียวและ สีเหมือนน้ำท่า น้ำอสุจิสีขาวและสีเหมือนน้ำมัน น้ำอสุจิสีขาวและสีเหมือนนมสด น้ำอสุจิสีขาวและสีเหมือนนม ส้มนะ ภิกษุจงใจพยายามทำน้ำอสุจิสีขาวและสีเหลือง สีเหมือนเนยใสให้เคลื่อน ต้องอาบัติสังฆาทิเสส ภิกษุจงใจพยายามทำน้ำอสุจิสีขาวและสีเขียว น้ำอสุจิสีขาวและสีเหลือง ภิกษุ จงใจพยายามทำน้ำอสุจิสีขาวและสีแดงเคลื่อน ต้องอาบัติสังฆาทิเสส มีวัตถุประสงค์อย่างเดียวเป็นมูล หมวดที่ 3 ภิกษุจงใจทำน้ำอสุจิเหมือนเปรียง เหมือนสีเปรียงและสีเหมือนท่าน้ำท่า ทำน้ำอสุจิ เหมือนสีเหมือนเปรียง สีเหมือนน้ำมัน ทำน้ำอสุจิเหมือน สีเหมือนเปรียงและสีเหมือนนมสด น้ำอสุจิสีเหมือนเปรียงและสีเหมือนนมส้ม ภิกษุจงใจพยายามทำน้ำอสุจิสีเหมือนเปรียงและสีเหมือนเนยใส ให้เคลื่อน ต้องอาบัติสังฆาทิเสส ภิกษุจงใจพยายามทำน้ำอสุจิเหมือนสีเปรียง หรือและสีเขียว ทำน้ำอสุจิสีเหมือนเปรียงและสีเหลือง ทำน้ำอสุจิเหมือนสีเหมือนเปรียงและสีแดง ภิกษุจงใจพยายามทำน้ำอสุจิสีเหมือนเปรียงและสีขาวให้เคลื่อน ต้องอาบัติสังฆาทิเสส มีวัตถุประสงค์อย่างเดียวเป็นมูล หมวดที่ 4 ภิกษุจงใจพยายามทำน้ำอสุจิ สีเหมือนน้ำท่าและสีเหมือนน้ำมัน สีน้ำอสุจิสีเหมือนน้ำท่าและสีเหมือนนมสด ทำน้ำอสุจิเหมือนน้ำท่าและสีเหมือนนมส้ม ภิกษุจงใจพยายามทำน้ำอสุจิเหมือนน้ำท่าและสีเหลืองเหมือนเนยใสให้เคลื่อน ต้องอาบัติสังฆาทิเสส ภิกษุจงใจพยายามทำน้ำอสุจิเหมือน น้ำท่าสีเขียว ทำน้ำอสุจิเหมือนน้ำท่าสีเหลือง ทำน้ำอสุจิเหมือนน้ำท่าสีแดง ทำน้ำอสุจิน้ำท่า และสีขาว เหมือนสีน้ำท่าและสีขาว ภิกษุจงใจพยายามทำน้ำอสุจิ สีน้ำเหมือนน้ำท่าและสีเหมือนเปรียงให้เคลื่อน ต้องอาบัติสังฆาทิเสส มีวัตถุประสงค์อย่างเดียวเป็นมูล หมวดที่ 5 ภิกษุจงใจพยายามทำน้ำอสุจิเหมือน สีน้ำมันและเหมือนสีนมสด ทำน้ำอสุจิสีเหมือนน้ำมันและสีเหมือนนมส้ม ภิกษุจงใจพยายามทำน้ำอสุจิสีน้ำมันและสีเหมือนเนยใสให้เคลื่อน ต้องอาบัติ สังฆาทิเสส ภิกษุจงใจทำน้ำอสุจิเหมือนน้ำมันและสีเขียว น้ำอสุจิเหมือนสีเหมือนน้ำมันและสีเหลือง ทำน้ำอสุจิเหมือน น้ำมันและสีแดง ทำน้ำอสุจิเหมือนน้ำมันและสีขาว และทำน้ำอสุจิ สีเหมือนน้ำมัน และสีเหมือนเปรียง ภิกษุจงใจพยายามทำน้ำอสุจิเหมือนน้ำมันและสีเหมือนน้ำท่าให้เคลื่อน ต้องอาบัติสังฆาทิเสส มีวัตถุประสงค์อย่างเดียวเป็นมูล หมวดที่ 6 ภิกษุ จงใจพยายามทำน้ำอสุจิ เหมือนสีน้ำนม และสีนมส้ม และสี น้ำอสุจิสีเหมือนนมสด และสีเหมือนเนยใสให้เคลื่อน ต้องอาบัติสังฆาทิเสส ภิกษุจงใจพยายามทำน้ำอสุจิเหมือนสีนมสดและสีเขียว ทำน้ำอสุจิเหมือนนมสดและสีเหลือง ทำน้ำอสุจิเหมือนนมสดและสีแดง ทำน้ำอสุจิเหมือนนมสดและสีขาว ทำน้ำอสุจิ สีเหมือนนมสดและสีเหมือนเปรียง ทำน้ำอสุจิเหมือนนมสดและ สีเหมือนน้ำท่า ภิกษุจงใจพยายามทำน้ำอสุจิสีเหมือนนมสดและสีเหมือนน้ำมันให้เคลื่อน ต้องอาบัติสังฆาทิเสส มีวัตถุประสงค์อย่างเดียวเป็นมูล หมวดที่ 7 ภิกษุจงใจพยายาม ทำน้ำอสุจิเหมือนนมส้ม และสีเหมือนเนยใสให้เคลื่อน ต้องอาบัติสังฆาทิเสส ภิกษุจงใจพยายามทำน้ำอสุจิ สีเหมือนนมส้มและสีเขียว ทำน้ำอสุจิสีเหมือนนมส้มและสีเหลือง ทำน้ำอสุจิ สีเหมือนนมส้มและสีแดง ทำน้ำอสุจิเหมือนสีนมส้มและสีขาว ทำน้ำอสุจิเหมือนนมส้มและ สีเหมือนเปรียง ทำน้ำอสุจิสีเหมือนนมส้มและสีเหมือนน้ำท่า ทำน้ำอสุจิเหมือนนมส้มและสีเหมือนน้ำมัน ภิกษุจงใจพยายามทำน้ำอสุจิ สีเหมือนนมส้มและสีเหมือนนมสดเคลื่อน ต้อง อาบัติสังฆาทิเสส จบ คลิป อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน 45 เล่ม เล่มที่ 1 พระวินัยปิฎก มหาวิภังค์ 1 ลำดับ ที่ 40 คลิป EP 40